พี่ก๊อตเขาเป็น
เป็นคนขายขนมข้างทางกระจอกกระจอกไงล่ะ นี่อีมีนา ทำไมแกถึงตาต่ำแบบนี้ล่ะ ถึงได้ไปเอาผู้ชายแบบนี้เป็นแฟนอะ แม่คะ ร้านนี้บรรยากาศดีนะคะ
ใช่จ้ะลูกจ๋าร้านนี้นะกาแฟของเขาเนี่ยอร่อยมากๆเลยจ้ะลูก
ใช่ค่ะ มานั่งกันดีกว่าค่ะ
จ้ะลูก
ขนมหวานไหมครับขนมหวานครับขนมหวานข้าวต้มมัดครับ คุณนายครับสนใจขนมหวานไหมครับอร่อยมากเลยนะครับ
อร่อยก็เก็บไว้กินเองสิยะ ขนมข้างทางแบบเนี้ยฉันกินไม่เป็นหรอก
ลูกขาไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถือว่าทำบุญนะลูกเนาะเดี๋ยวแม่จะซื้อขนมทั้งหมดเนี่ยไปให้คนสวนที่บ้านของเราลูกงั้นทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดเนี่ยร้อยห้าสิบบาทครับแต่ผมลดให้คุณนายเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่ามันเหลือแค่สองถุงสุดท้ายแล้วเหลือหนึ่งร้อยบาทครับผม
หนึ่งร้อยเนาะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณนายคนสวย
คุณแม่จะซื้อไปทำไมคะ
เออ
กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูหน้าตาไม่เห็นจะน่ากินเลย
อืม เอาเถอะนะลูกสงสารเขาเนาะ อืม อร่อยมากๆเลยอ่ะ
แม่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกินขนมที่ซื้อมาไงคะลูกขา
ไหนแม่บอกว่าซื้อมาให้คนสวนไงคะ แล้วไหนเอามากินเองล่ะคะ
คุณลูกขาเอาให้ก็บ้าแล้วสิคะนี่ขนมนี่อร่อยมากๆเลยค่ะลองชิมดูสิคะ เร็วๆ
ไม่เอาอะค่ะอายกินไม่ลง
เอา งั้นก็ตามใจลูกแล้วกัน เอ๊ว่าแต่ยายมีนาเนี่ยเขาไปไหนลูกแม่ไม่เห็นหน้าเห็นตาทั้งวันเลยเนี่ย
นั่นไงน้องมาพอดีเลย
อืม
ทำอะไรกันอยู่คะแม่พี่อาย
ลูกแม่คนนี้เนี่ยพูดถึงก็มาปั๊บเลยนะอายุยืนจริงๆเลยเราเนี่ย แม่กำลังกินขนมอยู่จ้ะลูก
อืมน่ากินจังเลยค่ะหนูขอชิมได้ไหมคะ
ลูกจ๋าชิมดูสิจ๊ะว่าเป็นยังไง
ขอบคุณค่ะ น่ากินมากเลยนะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะแม่ว่าแต่ซื้อมาจากไหนคะ
ก็ข้างทางนี่แหละไม่เห็นจะน่ากินเลย
แต่มันอร่อยจริงๆนะคะพี่อายลองกินไหม
ตามสบายเลยจ้ะ
เออมีนาจ๊ะพรุ่งนี้น่ะแม่ได้นัดคุณแปนน่ะมาทานข้าวที่บ้านของเรายังไงลูกก็อยู่ต้อนรับเขาด้วยนะลูกนะ
แม่คะแต่ว่าหนูมีแฟนแล้วนะคะ
ฮะอะไรนะมีนาแกไปมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ
ไม่รู้แหละแกต้องพาแฟนของแกเนี่ยมาให้แม่ดูตัวด้วยไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเขาเป็นยังไงลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้
แต่แม่คะ
ไม่ต้องมีแต่ ทำตามที่แม่สั่ง
แกก็แค่ทำตามคำสั่งแม่เนี่ยมันยากตรงไหนฮะ
แม่พี่อายอ่ะหนูไม่คุยด้วยแหละไปละ
เอา เอา แล้วจะไปไหนเนี่ย ดูมันสิอายดูมันทำกับแม่สิ โอ้ยลูกคนเนี้ย เอออายว่าแต่แกเนี่ยพูดให้แต่น้องอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่อ่ะแกถึงจะมีผัวเขาฮะ อะไร
น้ำได้แล้วค่ะคุณผู้หญิง
คุณผู้หญิงนั่นแหละคะคุณลูกนี่แม่แกนะ
โอ้คุณแม่ใช้ทั้งวันเลยนะคะ
ขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะลูกจ๋า
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
อ่ะ สวัสดีค่ะคุณแป๊ะ
เอ่อนี่ของฝากเล็กๆน้อยๆของผมครับผม
โถโถโถคุณแป๊ะเนี่ยไม่น่าหอบข้าวหอบของลำบากมาให้แม่เลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมเอาไปเก็บที่รถดีกว่า
อ่ะคุณแป๊ะค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะใจเย็นๆนะคะยังไหนๆก็เอามาละเดี๋ยวจะเสียน้ำใจเนาะ
ผมล้อเล่นนะครับอันนี้มีของน้องมีนาแล้วก็ของคุณอายด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแป๊ะ
ครับผมเอ่อว่าแต่น้องมีนา ไม่อยู่เหรอครับ
อ๋อมีนาเหรอคะ ไป ไปตามยายมีนามาสิทำอะไรอยู่เนี่ยไป
ค่ะ ใช้ทั้งวัน
บ่นอีกแล้วลูกฉัน <laughs> คุณแป๊ะขา
ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะคะหนูมีนาเนี่ยแต่งตัวช้านะคะเดี๋ยวก็คงมาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมรอได้
เออมีนา นี่แกจะไปไหนเนี่ยเห็นไหมคุณแป๊ะเขาอุตส่าห์มานั่งรอแกตั้งนาน
แม่คะก็หนูบอกแม่แล้วไงคะว่าหนูมีแฟนแล้ว
โอ้ย มีนา มีนา มีนา
อ่า
เออ คุณแป๊ะขาอย่าถือสายายมีนาเขาเลยนะคะเขาก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมว่าอาจจะยังไม่สนิทกันมากพอไว้เดี๋ยวผมแวะมาบ่อยๆแล้วกัน งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะคุณแป๊ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
หืมยายลูกคนเนี้ยโอ๊ย เกือบทำฉันเสียหน้า เอ้ายาย แกหายไปไหนมาเนี่ย
ไปไหนกันหมดแล้วอะคะ
เอ้าเขาก็ไปกันหมดแล้วนะสิ คงรอแกอยู่มั้ง
ไปแป๊บเดียวเอง
เอ้า
มีอะไรจ้าน้องมีนาถึงได้เรียกพี่มากระทันหันแบบเนี้ย
ก็แม่นะสิพาใครมาบ้านก็ไม่รู้เนี่ยจะจับฉันแต่งงานอย่างเดียวเลยขนาดว่าฉันบอกว่ามีแฟนแล้วนะ เออพี่หาวันเวลาว่างให้หน่อยสิแม่อยากเจอพี่
พี่ก็อยากไปนะมีนาแต่ช่วงเนี้ยพี่ไม่ว่างเลยอ่ะพี่ต้อง ขายขนมหวานก่อน เอาไว้เดี๋ยวพี่หาวันและเวลาว่างไปนะ และอีกอย่างเนี่ยพี่ก็อยากเจอแม่มีนาด้วย
ได้จ้ะพี่ก็สู้ๆนะฉันเป็นกำลังใจให้
จ้าขอบคุณนะ แค่มีมีนาเนี่ยอยู่เคียงข้างพี่เนี่ยพี่ก็มีแรงสู้ต่อแล้วนะจ๊ะ
คุณแม่คะนี่จะกินได้หรือยังคะเนี่ยหิวจะแย่อยู่แล้ว
แป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกขารอน้องมาก่อนนะลูกนะ
ลีลาจัง
อืมเดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ
แม่ขาพี่ไอขานี่พี่ก๊อตแฟนหนูค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
นี่มันคนขายขนมข้างทางนี่คะคุณแม่
ใช่จ้ะลูกอาย นี่ยายมีนาแกดันมาคบกับไอ้ผู้ชายชั่วๆคนต่ำๆแบบนี้นะ
แม่คะ พี่ก๊อตเขาไม่ได้เป็นอย่างที่แม่พูดนะคะคือพี่ก๊อตเขาเป็น
เป็นคนขายขนมข้างทางกระจอกกระจอกไงล่ะ นี่อีมีนา ทำไมแกถึงตาต่ำแบบนี้ล่ะถึงได้ไปเอาผู้ชายแบบนี้เป็นแฟนอะ
ผู้ชายแบบผมเนี่ยมันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิยะ ฉันนี่นะไม่มีวันยอมรับแกเป็นลูกเขยหรอกนะ คนที่ฉันจะยอมรับเป็นลูกเขยคนเดียวเท่านั้นก็คือคุณแปะ เพราะว่าคุณแปะเนี่ยเขามีหน้าที่การงานที่ดีเขาเป็นถึงผู้จัดการบริษัทลิขิตกรุ๊ปเลยนะคะ อีกอย่างนะคะเงินเดือนก็เป็นแสนๆค่ะ
แต่แม่คะหนูไม่ได้ชอบเขานะคะ
ไม่เป็นไรหรอกมีนา ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณแป๊ะเนี่ยเขาจะแน่สักแค่ไหน
อ่า สวัสดีครับคุณแม่
คุณแป๊ะ
สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีนะจ๊ะน้องมีนา
สวัสดีครับคุณแป๊ะ
อ่าสวัสดี
เออ เออคุณแป๊ะคะคุณแป๊ะเป็นไรเหรอคะ
อ๋อปะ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 เปล่าครับเออ สวัสดีครับท่านประธานมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
ฮะท่านประธาน
ใช่ค่ะ
นี่ ยายมีนาแล้วทำไมแกถึงไม่บอกฉันกับแม่ล่ะ
เออ
ก็หนูพยายามจะบอกแล้ว แต่แม่กับพี่ก็ไม่ฟัง เป็นไงล่ะทีเนี้ย ด่าเขาไปซะเยอะเชียว
เออ เออคุณก๊อตขาคุณแม่เนี่ยต้องขอโทษด้วยนะคะคือแม่ไม่รู้นะคะ ยายมีนาเนี่ยแม่ยกให้คุณก๊อตเลยนะคะ
เออฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วทำไมคุณก๊อฟต้องไปขายขนมข้างทางแบบนั้นด้วยล่ะคะ
เออ
เชิญครับ
พี่ก๊อตพี่
เอ้าซันนั่งก่อนดิ ว่าแต่แกมีอะไรเนี่ยถึงได้มาหาฉัน
ก็ ธุรกิจทางบ้านมีปัญหาพี่ การตลาดค่อนข้างแย่แล้วก็ แม่ก็ไม่สบายด้วย
แล้วแกจะให้ฉันช่วยอะไร
คือผมเพิ่งเรียนจบมาไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่ แล้วก็พี่ก็ทำมานานด้วยพอพี่ไม่อยู่มันก็แย่ลงเรื่อยๆครับ
ได้สิ พอดีเลย แล้วพี่จะได้กลับไปคิดสูตรใหม่ด้วย แล้วเที่ยวนี้นะพี่จะลงตลาดด้วยตัวเอง จะได้ดูว่าเราควรจะจัดการตลาดแบบไหน คุณแป๊ะครับ แล้วบริษัทของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะเข้าไปแล้วนะครับ
เอ่อเรียบร้อยดีครับคุณก๊อต
ดีมากเลยครับคุณแป๊ะ ถ้าผมเข้าไปแล้วมีปัญหาเนี่ย คุณคงรู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
ครับคุณก๊อต
เออ คุณก๊อตขายังไงน่ะแม่ต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ
ไม่รังเกียจคนจนๆแบบผมแล้วเหรอครับ
โอ๊ย ไม่เลยค่ะ เดี๋ยวฉันทานอาหารนี้ดีกว่านะคะ
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
เอ่อ
ไปนั่งนี่ค่ะ
อ่า
เออเออเออ เออ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะลูกค้า
ก็ต้องสั่งเพิ่มอะค่ะ
สวัสดีครับคุณเจน
สวัสดีบี ขยันแบบนี้เดี๋ยวสิ้นปีจะขึ้นโบนัสให้นะ
ขอบคุณมากครับคุณเจน ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ผมเอง
ดีมาก อ้าวคุณอีฟมาพอดีเลยผมว่าจะไปอีกสาขาหนึ่งอะ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวฝากคุณดูออเดอร์แล้วสรุปรายการวางไว้บนโต๊ะให้ผมด้วยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันดูแลให้บอสไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
คุณมาลื้อค้นอะไรบนโต๊ะผมอะ นี่มันโต๊ะทำงานผมนะ
หาใบสรุปการขายเดือนนี้ค่ะ คุณเจนต้องการด่วน
อยากได้อะไรก็บอกผมมาเดี๋ยวผมเอาไปให้นี่มันโต๊ะทำงานผมนะคุณคุณจะมาลื้อของเองในพนักงานแบบนี้ไม่ได้ ผม เพื่อนของเจนนะ
ค่ะดิฉันทราบค่ะว่าคุณอาร์ตเป็นเพื่อนกับคุณเจนแต่ดิฉันก็เป็นตำแหน่งเลขาของคุณเจนเพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็มีตำแหน่งที่จะหยิบจับหรือทำหน้าที่แทนคุณเจนก็ได้นะคะ
พูดอย่างเงี้ย ต้องการจะแบ่งอำนาจใส่กันนะ
ดิฉันไม่ได้ต้องการเบ่งค่ะ ดิฉันทราบนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นเพื่อนกับบอสแต่คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณก็เป็นแค่พนักงานเหมือนกัน
เอานะเดี๋ยว ต้องการไปสรุปการขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมเอาไปให้ห้องขอตรวจเช็คแป๊บหนึ่ง
ขอไม่เกินบ่ายโมงนะคะ
อาร์ต ฉันว่านายเบาๆเรื่องผู้หญิงหน่อยนะ จะคบใครก็ดูๆหน่อย ฉันเห็นนายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากเลย
ใช่สิ นายก็พูดได้นี่ ฉันไม่ใช่เจ้าของบริษัทแบบนายนี่ เงินผมไม่ได้มาฟรีๆนะเว้ย ทำงานแรกมา จะซื้อหาความสุขให้ชีวิตนายจะมาวุ่นวายทำไมวะ
ฉันพูดเพราะหวังดีนะ นายอย่าลืมนะ ว่านายยังมีแม่ที่ต้องส่งเสีย นายนึกถึงอนาคตของนาย อายุนายก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ
มันจะมากไปแล้วนะเจน เจน ถ้ามึงยังเห็นกูเป็นเพื่อนมึงแล้วก็ อย่ามาพูดจาสั่งสอนอะไรแบบนี้อีก ชีวิตแกก็ชีวิตมันดิวะ
ครับคุณเด็กสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ พี่อาร์ตค่ะ น้องเบื่อกระเป๋าใบนี้แล้วอ่ะอยากได้ใบใหม่ซื้อให้หน่อยสินะ
กระเป๋าที่เราไปดูกันวันก่อนเหรอแคท แคทขา กระเป๋านั้นใบละแสนนะคะ คือพี่อาร์ตหมุนเงินไม่ทันนะคะตอนนี้ แคทรอพี่อาร์ตหน่อยนะคะ อีกอย่างตอนนี้ที่บริษัทก็มีปัญหาค่ะ
โหพี่อาร์ตอ่ะรออีกแล้วอ่ะไหนพี่อาร์ตบอกว่าพี่อาร์ตอ่ะเป็นหุ้นส่วนกับเพื่อนไงคะ ถ้าพี่ไม่มีเงินก็บอกมาตรงๆค่ะเสียเวลาแคท
แคท แคทจ๋า ที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกให้คุณรอเจ๊ก็หาให้แคทไม่เคยขาดนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นกัน
คือจะบอกว่า เป็นผู้บริหารจนๆนะนะคะ แคทไม่ครบค่ะเนาะ มันเสียเวลาชีวิตแคทถ้างั้น
โอเคโอเค โอเคค่ะแคท เอาอย่างนี้ค่ะ พี่อาจจะรีบจัดการให้เลยนะคะ แคทรอพี่หน่อยนะคะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
น่ารักที่สุด
น่ารักเหมือนกัน
ฮัลโหลค่ะว่าไงคะพี่ยาม ค่ะ อะไรนะคะ เมื่อคืนนี้เหรอคะ แน่ใจใช่ไหมคะ ฮะ ค่ะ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 
นี่นายเงินเดือนไม่พอใช้เหรอถึงได้เอาสินค้าในบริษัทของฉันไปขาย
สินค้าอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
ทางเรามีหลักฐานนะคะว่าคุณอาร์ตฉ้อโกงบริษัทและยักยอกสินค้าออกไปขายเกินจำนวนบิลและส่งให้กับทางฝ่ายบัญชี
ยกขึ้นไปเลย เบาๆเบาๆระวังด้วยอันนี้ด้วย
โอ้คุณอาร์ตนี่ขยันจังเลยนะครับ โอ้จะมืดจะค่ำแล้วยังจะเอาของเอาไปส่งให้ลูกค้าอีก
ก็ใช่นะสิ ดูที่ป่านนี้แล้วยังมีออเดอร์เข้าอยู่เลยต้องไปส่งของอีกอะ แทนที่จะได้กลับบ้านกลับช่องกลับต้องเอาของไปส่งให้ลูกค้าตอนนี้สิ
โอ้ขยันจริงครับ
โอเค
ขับรถดีครับ
เออแล้วไงวะ ก็เงินเดือนที่แกให้ฉัน มันไม่เคยพอใช้ไง ฉันทำงานอยู่กับแกมากี่ปีต้องดักดานอยู่กับแกที่เนี่ยมานานเท่าไหร่ เงินเดือนฉันเนี่ย ไม่ได้ครึ่งของแม่เลขาหน้าห้องแกเลย
ก็เพราะว่าฉันเห็นนายเป็นเพื่อนไง ถึงอยากให้นาย เลิกทำนิสัยแบบนี้สักที
เพื่อนเหรอ กล้าเรียกตัวเองว่าเพื่อนเหรอ เพื่อนที่เอาเปรียบอย่างแก มีเพื่อนอย่างแก กูไม่มีก็ได้เว้ยกูลาออก แม่
ไออาร์ต <laughs> ลูกแม่ เอ็งเป็นไงบ้างลูกห้าปีแล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้กลับมาหาแม่แม่คิดถึงเองมากไออาร์ต
โอ้ แม่เอาเงินที่ไหนมาสร้างบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้
ก็เงินของอาร์ตนั่นแหละ เจนเพื่อนของอาร์ตน่ะมันส่งเงินเดือนของเองมาให้แม่ใช้ทุกเดือน เขาบอกกับแม่ว่า เขาให้เงินเดือนอาร์ตเยอะกว่าเพื่อนมันก็เลยแบ่งเงินส่วนนั้นมาให้แม่ใช้น่ะลูก
เจนมันบอกแม่แบบนั้นเหรอ
จริงๆ เพื่อนคนนี้น่ะเขาดีกับลูกมากๆเลยนะลูกน่ะจะต้องซื่อสัตย์กับเขาให้มากๆนี่เองรู้ไหม มันน่ะมาเยี่ยมแม่ทุกๆเดือนเลยนะ มันบอกกับแม่ว่า อาร์ตน่ะไม่ค่อยมีเวลาว่างทำงานเยอะมากเลยลูก
ดอกไม้ประดับบ้านครับ ต้นไม้ดอกไม้ประดับบ้านถูกๆจากสวนเลยครับ
ฮัลโหลครับ เนี่ยผมมาถึงหน้าสำนักงานแล้ว ครับผม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นไม้ไหมครับพี่
อาร์ตใช่อาร์ตไหมเนี่ย
ไอ้เจน
เฮ้ยนายมาขายต้นไม้อะไรตรงเนี้ย ขายมานานยัง
ก็ตั้งแต่จบป หก แล้ววะ
เฮ้ยไปทำงานกับเราดีกว่า
กูขอโทษ